ต้องบอกเลยว่ายิ่งโสดยิ่งแซ่บจริงๆ สำหรับเบสท์ รักวนีย์ คำสิงห์ ที่ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์รูปตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำแบบรัวๆ แต่บิกินี่เซตล่าสุดที่เบสโพสต์ลงอินสตาแกรมกลับมีชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ว่าชุดนี้ดูเกินงาม ชุดแรกๆน่ารัก แต่พี่ว่าชุดนี้เยอะไป มันดูไม่งาม สไตล์น้องเบสแต่งตัวน่ารักดีกว่าค่ะ ก่อนจะเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่า รักน้องเป็นห่วงไม่อยากให้ใครมาว่าน้องค่ะ และมีชาวเน็ตคนอื่นๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์แทนเบสว่า ไม่มีใครว่าน้องหรอกค่ะ เราห้ามปากคนไม่ได้เนาะ ใครๆก็ใส่กัน ดาราคนอื่นยิ่งใส่กว่านี้อีก และส่วนมากก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยมาก ยิ่งโสดยิ่งสวย หุ่นดีเวอร์สุดๆ และบางคนถึงกับบอกว่า ขอหวงได้ไหม ในฐานะแฟนคลับก็ได้ งานนี้ถ้าสาวเบสได้มาอ่านคอมเมนต์ รับรองว่าต้องยิ้มแก้มปริแน่นอนจ้า
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all.